สิ่งที่สำคัญที่สุดในการประกอบธุรกิจครับแน่นอนครับเรื่องของสินค้านั่นเอง แล้วคุณจะทำอย่างไรครับที่คุณจะสามารถเลือกสินค้าให้ตรงใจกับท้องตลาดครับ แต่นี่มีหลักการง่ายๆห้าปอมาฝากทุกๆคนครับปอที่หนึ่งครับประโยชน์ สินค้านั้นจะต้องมีประโยชน์กับผู้บริโภคครับ สินค้านั้นให้ประโยชน์อะไรกับผู้บริโภคบ้างครับปอที่สองครับเมื่อมีประโยชน์แล้วประหยัดหรือเปล่าประหยัดเงินในกระเป๋าหรือเปล่าครับคุ้มค่าไหมกับการที่คุณจะต้องจ่ายเงินออกไปคุ้มค่าไหมกับการที่ลูกค้านับจะจ่ายเงินให้กับเราครับ ปอที่สามครับนั่นก็คือเปลี่ยนแปลงครับ ทานแล้วเห็นผลลัพธ์ไหมมีการเปลี่ยนแปลงไหมผิวดีขึ้นไหมสายตาดีขึ้นไหมนี่คือสิ่งที่ลูกค้าทุกคนอยากได้อย่างแน่นอนครับ ส่วนปอที่สี่ครับนั่นก็คือปลอดภัยครับสินค้านั้นทานแล้วปลอดภัยหรือเปล่า มีเอฟเฟกต์กับร่างกายไหมมีอย.ไหมถูกต้องตามกฎหมายไหม ส่วนปอที่ห้าครับนั่นก็คือประทับใจครับ ลูกค้าดื่มลูกค้าใช้ประทับใจหรือเปล่านะประทับใจในเรื่องของรสชาติไหมประทับใจในเรื่องของผลิตภัณฑ์หรือเปล่าเมื่อเขาประทับใจแล้วครับแน่นอนครับลูกค้าจะส่งต่อให้กับเราเองครับ หลักการห้าปอนี้ครับคุณสามารถใช้กับผลิตภัณฑ์ทุกผลิตภัณฑ์นะที่คุณนำไปจำหน่ายได้กับทุกๆคนเลยครับมือใหม่ออนไลน์ทุกคนควรรู้เรื่องนี้ครับใครที่มีสมุดปากกาอย่าลืมจดไว้นะครับ